ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรายังคงตามกันต่อกับคดีคนร้ายบุกกระหน่ำยิงนายอรุณชูช่วยอายุ 67 ปีเสียชีวิตข้างบ้านในพื้นที่หมู่ 6 บ้านพังเหวงตำบลบ่อดานอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาเมื่อคืนวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับคดีนี้ดุครับคนร้ายใช้ทั้งปืนลูกซองและก็ 9 มม. กระหน่ำยิงและก็ชิงอาวุธปืน 11 มม. และก็ชิงรถจักรยานยนต์ของผู้ตายขับหลบหนีไปด้วยนะครับไม่รู้รนหรือว่ารีบล่าสุดศาลจังหวัดสงขลาได้ออกหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วนะครับชื่อสิบโทปรีชาจันทนะอายุ 65 ปีเป็นอดีตทหารและก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละครับและก็เป็นคู่อริที่บาดหมางกันมานานหลังจากที่มีพยานหลักฐานชัดเจนทางพนักงานสอบสวนสภ.สทิงพระจึงขออนุศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับ ตามหมายจับนี่โดนไปถึง 4 ข้อหานะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับใบอนุญาตและก็ยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชนหลังจากนี้ถ้าไม่เข้ามอบตัวทางตำรวจทั้งชุดสืบสวนสภ.สทิงพระและก็ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาก็จะเร่งหาเบาะแสติดตามจับกุมกันต่อไปนะครับ นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดของคดีนี้นะครับเดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าผู้ต้องหาจะเข้ามอบตัวหรือว่าตำรวจจะตามไปจับตัวเชื่อมือตำรวจสงขลาสิครับทุกคดีปิดได้จับได้หมด